โอ้ย
แต่ของเราดีนะ โอ้ย
มันหลายเติบได้บ่บุญเลย
ทะเลน้องเบิดนี่นะ
เออ
เละ
โอ้แสนหอดแสนเดียว
อ๋อยังใครอยู่เสีย
อ่ะ
ยาดีประดงเส้นเนาะ
หนึ่ง อ
อ่าดีประดงเส้นแล้วก็ปวดหลังปวดเอว
ืม
อ่า
ปวดแขวโอ้ยปวดแขวพ่อบ่
มีปวดเขียวนะบ่
ว่าเอาดีนะ
โมเมนต์วะโมเมนต์เนาะปวดยังปวดแข้งเลย
เอ
ปวดขาปวดหัว
อ
บ่บุญหน้านี่ค่อยตกใจเลยค่อย
เข่า
หนึ่ง
เนี่ย
หนึ่งสองครับ
เด้อหนึ่งสอง
แล้ว
เออลงลงไงมา
ข่อยยังบ่ได้กินข้าวเลยบ่ตูน
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลงรถลองเบิ่ง
กินข้าวได้นี่น่ะเจ็ดสิบสี่นี่กินข้าวได้ได้
มา
กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย
เจ็ดสิบสี่กินข้าวแต่ว่าบ่ทันกินข้าวอยู่เจ็ดสิบสามนี่
ขึ้นไปหลายโลแต่เนาะ
อ่า
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองโล
ลงข่อยกะ
แสดงว่าลงตรงนี้ขึ้นหนึ่ง <laughs> ขึ้นบ่
ไหนลง
เอาลงคือกันบ่
ปกติก็เจ็ดสิบเจ็ดถูก
เอ
เมื่อไหร่ข่อยติดติดเจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสี่เนี่ย
อ แม่นแม่น เลย
ถ้าว่าถ้าว่าบุกินข้าวก็อยู่เจ็ดสิบสาม
เออ
เนาะขึ้นมึงว่า
เจ้าหาจากโล
นี่ให้ถ้วยขึ้นบาท
เอาพี่น้องเลย
เดินหน้าถอยหลังบ่
ทักทายกับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย อันนี้แหละ
เบิดกูสู่สู่คนพี่น้องเลย
โดย
คือเก่าพี่น้องเลยเนาะ
ขึ้น เก่า ขึ้นคือเก่า
สามคนคือเก่า
สามคือเก่าสามคือ เอ้า
แต่ว่า
นี่เนาะ
หึ
ไม่ได้ปุ๋ยชนะนี่
โอ้หักแล้วให้เอ้ยคนนี้
มีไงนี่เนาะคือเล่นตัดก้นรถแล้วนี่
เนาะเป็นนั่นนี่มีทุก
เออไม่ตู้นี่ไหม
โอ้ตายแล้วเราผ้าบดย่ำบทันชงตัวนี้บ่
เห็นบ่
เออ โอ้ยแล้วเจ้าของฮั่น
โอ้ครับว้าวดอก
พอเป็นวัด
เฮ้ยอันนี้เฮ้ย
นั่นแหละโอเคครับ
นี่บ่
พอละพอละพอละ
เออนี่แหละ
ตามแล้วบ่นี่
โอ้ว่าเด้อ อืม
ให้ลงเบิ่งดู
เอา เนาะ เอา ทักทายกับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไม่เอา น้องแดดบ่ โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เบิร์ดผู้สู่สู่คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้โหเคยเห็นชุดแล้วป่ะ
ฮะ
เคยเห็นชุดแล้ว
ชื่อแม่ไผ
ว้า
สีเรียกว่า
ลูกชายก่อนนะ
เทียนโปกบ่
เปลี่ยนหัวโปกนี่นะ
ของปลอม
เออจักจักเกี่ยวกองแล้วมักเพิ่นว่าชื่อไม่เอาเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยว
เอ อ
เดี๋ยวชื่อเพิ่นก่อนจังหน่อยนึงจักชุดเท่าใดนี่ใช้
เสือบ่
ลูกชายอยากได้ได้บ่บุญ
ว่าจากกับ
เออมาแห้งอยู่นี่เด้
โอ้เทียนโปก
แม่นอันอันว่า
หัวโปกเป็นยังคือมาหัวละโปก
ชุดชุดชุดเท่าใดนี่
คล้ายๆว่า
ฮะ เออออกมาว่าพี่ว่าสี่สิบห้าก็อยู่ในพุ่นเนาะ
เออ
ที่ขายอยู่บ่ ที่ชื่อช่อยนี่
โปกอะความหมายก็คือแบบ โปกอะมันแบบเบ้าปกๆบ่สิมั้งเนาะบ่บ่ตูนเนาะ
จังหวะข่อยก็จังหวะที่มาที่ไปเพิ่นติ
เออใช่
เอาใช้ไม่ขาด
ไปฮะ
ใช้อันบ่ขายบ่ชุดนี่
เราไปจากเขากล้องจ้ะไป
โอ้ยออกมาพี่ก้อนที่ยี่มาก็ได้
ที่ เออ เออบ่บ่บ่
ว่าในนี่ข่อยก็ไปกันข่อยก็บ่ยากนะข่อย
ไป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  เออ
เออ ที่ถามว่าใช้ S ใช้ M กับบ่บ่มาใกล้เลยโอ้ยโอ้ยขอโทษครับ
เออ บ่แล้วก็เอาบ่แล้วก็ย่าเราอะ
อัน แม่นอันเข้าชานมีอยู่บ่เนาะ มีอยู่เนาะ
แม่นเลย
เดี๋ยวไปเลยสอบห้าสิบโลบ่
อืม
เอาสอบเท่าไหร่น่ะ โอเคมาให้สอบหนึง
เอาใหม่ๆเลย
สอบหนึ่งสอบหนึ่ง
งามเลยเนาะเขา
ข่าวแล้วครับกูนะข่าว งาม
รุ่น สบายดี นี่เพิ่นมารยาทดี
ไอ้เคยเอาเราอยู่
เออ
อ่า
รอบก่อนนะก็แม่น
นี่เด้นี่ชิมเด้อนี่
เอาแม่บ่
เออซิมได้บ่
ได้
เออได้ได้
เอฟซี เฮาได้นี่แม่นบ่
เบิ่งอยู่ได้นี่เรา
เบิ่งอยู่บ่ เบิ่งอยู่บ่
ตัวคนไทยที่ว่าถ่ายอันนั้นบอก
โอ้ย
ได้เอาเลย
แต่ของเรานี่นะ
เอา
โอ้ย
เปิดไลฟ์เติมได้บ่บุญเลย
โอ้
ทะเลน้องเบิดนี่นะ
เออ
เด้
โอ้แสนหอดแสนเดียว
อ๋อยังใครอยู่เศษ
อ่า
ยา
หนึ่ง
เออมันก็
ดี ประดงเส้นเนาะ
อ
อ่าดีประดงเส้นแล้วก็ปวดหลังปวดเอว
ืม
อ่า
ปวดแขวโอ้ยปวดแขวพ่อบ่
มีปวดเขียวแล้วบ่
ว่าเอาดีนะ
บ่แม่นวะบ่แม่นเนาะปวดยังปวดแข้งเอ้ย
เอ
แข่งปวดข
ปวดขา
อ
า
ปวดหัว
บ่บุญอ่านนี่ข่อยตกใจเลยข่อย
เข่า
จังใดอยู่ในเราอ่านนี่เขามั่งอยู่เลย
ดีมึน ดีชา ดีลอยผมก็ดีหลายอย่าง
ไปในอยู่ในไปในขวดเดียวนี่
เออ โอ้ ดีหลายโพดบ่เอาหรอก
บ่ บอกข่อยบ่กล้ากินแล้วบาดนี้
เออ
เอา
ข่อยว่าสิซิมเบิ่งว่าพอได้แก้ปวดคออยู่
อะไรก็น้องว่ากินนี่ ต่อต่อแล้วก่อนนิดนึง ต่อน้องเพิ่นว่าก่อนกินนี่
นี่ก็
คือว่าหยังก็คนไทยหยังก็กินนี่
อ๋อตัวส่องคนไทยที่ว่าหลอก
บ่แม่นแล้วเสียไป้
โอ
โอ้ไอเอ็มเอ็กเอ็มเอ็กนะ
ชื่อก็ยัง
เอออันอันละอันละใส่ละใส่กรุ๊ปมันบ่
ปะปะ
เออ
ไอแม็กกันนะไอแม็ก
ละใส่กรุ๊ปบ่
เออ
แม่นบ่
ตลาดตะลี่บ่
ใส่กรุ๊ปบ่
เออ
อืม
บ่แม่นแล้วเสีย
อ๋อ
ที่เราเปิดคลิปมาน่ะ
บ่ ว่ามันมีหลายคน
เราสิว่าว่าสุขขี้มันเสมอมันคือเก่าบ่ นั่นบ่
แม่นแล้ว
เลาะตลาดตลีอ่ะสวัสดีเด้อพี่น้อง
ใส่ถุง
เลย
ว่าติ
เออใส่ถุง
เอาเข่ามาน้องใส่แบกมารถ
นี่แหละเหรอ
อืม
มาโลดมา
เจ้าแบกมาเลย
อ่ะ
สอยเฮาแน่
บ่ต้องซอย
เออ
โอ้ยเนาะ
กับซอยน่ะรุดนะ
ลดแล้วจากหกแสนกินเรืออยู่ห้าห้าแสนแปดไป
เออ
เออ
หมดแล้วรุดลงครึ่งหนึงแล้ว
เครื่องหนึงแล้วป่ะ
เออเอาออกเอาออกกันวิทย์ว้า
ออกก่อนออกก่อน
อืม
ไปไป
มา
อยากจะเลย
ไปเลยป่ะ
เดียว
เอาเดียวเนาะ
โอ้
เลย
บ่ได้รุ่นนี้รุ่นบ่ได้ยิบปากบ่
มีมีที่ปากอยู่
บ่มีบ่มีมีแต่มัดเลยเนาะ แม่ไปใช้เหมือนนี่คืออยู่ผู้เดียว
แบบเป็นอะไร
อ่าดำหน้าบ่
บอหยอดเอาเราไปเบิ่ง
เออ
เออแล้วมาวุ้นเปิดท้าย
เออ เปิดท้ายบ่
เดี๋ยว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 หนึ่ง
อืม นักแท้
หนึ่งสองครับ
เด้อหนึ่งสอง
มาแล้ว
เออบ่แห้งเลยทั้งน้องเพิ่นว่ะ
เงินเฮงมาใช่เนาะ
บ่แห้งแล้ว ไว้แล้วเราอ่ะ
ป้ามันบอกเอ้าบอกว่าบ่น้องอยู่นี่
อ่าก็ฮ้อนอยู่แต่ว่ามีพัดลม
อื
ฮะ
อยู่
ม
ไอ้ยังบ่ทันได้ยังอยู่เมฆอะไร
เออ
ไม่ยังกันนะ
ใจก่อนก็ได้หนูเว้ย
ฮะ
ใจก่อนก็ได้
ไม่ยังกันนะ
ยังบ่ทันสิไปเลยเด้
เอา
ไปก็หาพัน
จะไปกัน
จอดจอดเอาเอาเข่าชื่อก็ได้บ่
บ่ได้
เออให้เราซะให้เราซะ
เออ
อืม
หาทีเพิ่นนี่เป็นได้จ้ะ
คาทีเพิ่นเรียกเพิ่นเนาะ
เอาว่าหยอกกันสิเด้อ เจะอย่าให้เอาเด้อ
เออ
บ่ให้ดอกลูกเอ้ย
เออจะเห็นอะไรกินนี่นะอ่ะพันกี่ไปเรื่อยๆเหรอ
ขอบใจด้วยลูกเอ้ย
โอ้ย
สอบเท่าไรนี่น้อง
ว่าเด้อ
สอบหกแสน
หกแสนเนาะ
สอบหกแสนโอ้ เอาพี่น้องเลย
กินกินนั่นกินนั่นอยู่บ่เฮ้ยสิเลี้ยงดอก
เลี้ยงบ่
กินบ่
กินยังไงเออบุกินเอาเป๊ปซี่ซะ
อ่ายังแล้ว เอฟซีบ่
เอา
เป๊ปซี่น้ำก้อนเด้อ
ไปฉีดน้ำก่อนน้องมี่
อ่า
เป๊ปซี่แกบ่
เป๊ปซี่น้ำก้อน
จีมก้อน
อ่า
อ่า
น้องเป็นคนบ้านนี้ได้บ่นี่
แม่น
อืมคน
คนประเทศเลย
คนอาจจะพรเนาะ
หอดเลยเนาะ
ฮอนฮอนฮอนพี่น้อง
คนก็ติดได้อยู่ที่นี่
ได้
ก่อนเผื่อบ่ได้
เออบังลุงดูเออ
เออเออ
บ่ได้ติดเด้อ
วัดใจกันเลย
เออ
กันยังไม่ได้กินข้าว
ยังคือกัน
กินแล้ว
กันตัวก็ยังบ่
ยัง
ตัวเห็นยังตัวคือบ่กินแต่เทื่อ
นะ ถ้ามันยังบ่ทันอยาก
เออ
ตื่นแต่เช้าได้ก็บ่อยาก
ครับ
โอ้
โอ้โอ้ตัว โอ้หนักกี่นี่
โอ้ ระเบิดเตกตั้มรถนี่ โอ้เบาๆนึงน่ะ
เฮ้ยเอาลงเงินกว่าน่ะ
ใช้เอาดีกว่านะ
อ๋อ
บอกเกือบแปดสิบเฮ้ย
เจ็ดสิบสี่
โอ้เจ็ดสิบสี่เอาน้ำหนักไปลงเฮ้ย
เออเจ้าเจ้าน้ำหนักเจ้าจีลงลงไงมา
ข่อยยังไม่ได้กินข้าวเลยบ่ตูน
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลงรถลองเบิ่ง
กินข้าวได้นี่น่ะเจ็ดสิบสี่นี่กินข้าวได้
ว่า
กินข้าวกินน้ำที่พ่อ
เจ็ดสิบสี่กินข้าวแต่ว่าบ่ทันกินข้าวอยู่เจ็ดสิบสามนี่
ขึ้นไปหลายโลแต่เนาะ
อ่าขึ้นบ่
ขึ้นโลนึงเนาะ
ขึ้นบ่
บ่ลง
ลงบ่
ลงบ่
ลงเลยแต่
เอ
ลงแล้ว
เก่าแต่เก่ามันเจ็ดสิบเจ็ดผู้ไหน
ออ่า
เราขับรถไหล เราขับรถ
หอบแข่งบ่แก้วพุ่นติ
ลง
เออลงบัดนี้เดี๋ยวบ่ยาวเบิ่งบัดนี้
ข่อยเครียดเลย แต่ว่าข่อยก็ ข่อยจะลงไปนะ
ฮะ
พอเข้าข่อยก็ยังไม่ได้กินอยู่
เออบ่เป็นหยังดอก
นะ
เจ้าเห็นว่าจมแล้วจมอีกอยู่
คนนี้ตุ้ยเด้อคนนี้จอย
อ่า เออลองเบิ่ง
เจ็ดสิบสี่
มาวัดใจเบิ่งกันเท่าไหร่น้อง
ให้ถ้วยดิ
แปดสิบ
ป้า
เอออยู่ละเตอ
<laughs> โอ้ยเออ ครับ
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองโล
ลงข่อยกะ
เสียว่าลงตรงนี้ขึ้นหนึ่ง <laughs> ขึ้นบ่
ไหนลง
เอาลงคือกันบ่
ปกติข่อยเจ็ดสิบเจ็ดผม
เออ
เมื่อไหร่ข่อยติดติดเจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสี่นี่แหละ
แม่นแม่น เลย
ถ้าว่าถ้าว่าบ่กินข้าวก็อยู่เจ็ดสิบสาม
เออ
น้องขึ้นมึงด้วย
เจ้าหาจากโล
นี่ให้ถ้วยขึ้นบาท <laughs> นั่นจะ
สี่ สี่สิบสี่สิบหก
ประมาณสี่สิบแปดป่ะ
บอดบอด
อ่าสี่สิบแปดโล
สี่สิบห้าไป
เอา
อ่าหุ่น
สี่หกไป
สี่สิบห้า
เนาะ
จะเกินคาดไปจักเหร
สี่สิบห้า
ขอสี่โอ้สี่สิบสามโล
เกือบให้โป๊ก
สาม
หุ่นดีเลยเนาะ
มากล้องลองรู้จัก
เออ เอายังไม่ยอมอยู่ก่อนก็ดีกันได้นี่
ใช้เป๊ปซี่กินกินผู้เดียว
นี่เด้
อีกเลย
เอาอีกถุงหนึ่งเนาะ
สามอีกอีกซองอีกซอง คนละถุง
ตอนเกือบตีหมอนี่
โอ้โห
อ่าปวดท้อง
พ่อดงพ่อ
อืม
ละถุง
แต่ว่าแท้มันก็นักคือกันนะ
ไอ้โดย
อ่า ทักไหมไงเรา
เออ
อ่า
ฮะ
ทายในตะก้อนเหรอทายทายช่างตะก้อน
ใช่ตะก้อนบ่
ถ้า
ใช่ยังตะก้อน
อยากเบิ่งตะก้อนบ่ ไปเบิ่งท่องคน
เอาของคนได้แต่หัวใจก้อนน่ะ
ครับ
ช่วยไหมเฮ้ย
ตัวนะ
อืม
เอาเก้า
เอาไหม
หกสิบห้า
หกสิบสี่เลย
โอ้ยจี
หกสิบห้าหกสิบห้า
เออ
บ่ฮอดนะ
หกสิบห้า
โอ้ตาย ข้าวหันได้กินเลยเฮ้ย
ไปหกสิบสอง
โอ้ยจี
ลงเนาะจากกันเนาะ
โอ้
โอ้
ลงไหลดินี่
ย
โอ้ค่าค่าเดินทางนี่มี
ลงครับ
เออ
คนลงเนาะ
เออเราไปโล
มีคนลง
ป๊าดนี่แรกเออหกสิบห้าโล
เออ โอ
หน่อย้
ลงคักอยู่ที่บ้าน
อืม ลงไปเลย
อ๋อ ถือว่าต้องต้องเพิ่มนะกระบอกเลยนี่
บ่เพิ่มนะข่อยอยากลงอยู่
นะ
บอกก่อนสิเพิ่ม
บ่เพิ่มนะ
เพิ่มได้เหรอเนาะ
พอจะได้อยู่ว่าหกสิบ
โอ้
พอดีละประมาณรถเนี่ยนี่
ตอนตอนเราอยู่ไทยน่ะหกสิบห้า
ว่า
หกสิบสี่นี่นะ
เออ
คุมกำเนิดได้อยู่ตอนนั้น
คุณกำเนิด
ตอนนี้คุมบ่ได้นะ
เออ เอาตรงตรงมายัก
ข่อยตอนปลูกหมู
สามสิบ
ใช้ใช้จักทุ่งนะ คนละถุงนะ
เราเราบอก
มาต้นบอบ่ อ๋อ เอาป้าสะเฮาขอบใจละลายเด้อโดยโดย
บ่มีมีแต่ใช้ถุงบ่มันมีแบบเจาะ
มันไม่ยากติ
โอ้บ่เป็นหยัง
ใช่แล้ว
มันจะงานเย็นเนาะ
ป้าสะเฮ้ยโมคู
ไปเฮ้ยไป
ไปป้าเด้อน้องเด้อขอบใจละลาย
ขอบใจ
บ่จักบ่จักปิกบ่เว้ย
นะ
โอ้ยย่อชื่อยังเมาเลย
แต่ไปกินนี่เรียกรถเดียว บอสที่แรกคิดอยู่ว่าสิเอาดีปวดคอไปบ่วะ
บอกกับมัน
กินไปกินมาเราก็บ่ไหวอะไรเห็นคุยกันขึ้น
บอกมันดีหลายอย่างโคตรนะ
นะ
อยู่ใน
มันดีหลาย
เออ
อยู่ในตุ๊กเดียวนี่แม่นมาเลยในร่างกายนี่
อย่าง
เออปวดเอ็นปวดข้อปวด
เอ อ
เอออยู่นั่นเลยเนาะ
เอว อยู่ในหันมาเลยบ่บ่ต้องชื่อยากินนะ
เนาะ
โดย
เลย
ป้าป้าซะ
ถือว่าถือว่าเป็น
ไปขอบใจเด้อน้องเด้อ
ขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบใจอ้าย
อัน
นะขอบใจ
เด้อขอบใจ
อีหล่าชื่อหยังก็
นะ
สื่อจัน
ชื่อน้องจันจักปีแหละ
อายุสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเนาะไป
เรียนอยู่บ่
ยังเรียนอยู่
เรียนต่อ
โอ้อยากเป็นยังไงมา
เฮียนแพทย์
แพทย์โอ้บ่ยันเลือดบ่น้อง
โดย บ่
สมเซยสมเซยไปป้ายแล้วเถอะเด้อ
โดยขอบใจ
โดยโดยโดยไปไปพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาอยาก ถามเบิ่งบัดนี้เนาะ
มันเท่าเลย
อ่าหลังจาก ลงมาบิดวางแล้วทางนั้นพี่น้องเอ้ยแข่งบ่แก้วเนาะ ถ้าคิดแม่นยามไหลบาดเลยพี่น้องเอ้ย
หวา
แข่งแม่นยามใดสิได้ไปอีกบาดเลยคือสิ ทำอยู่ดีมีแห้งกะ จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ว่าบ่ได้แล้วข่อยนะ
บอกบ่ได้
อ่า
ตอนนี้ อยู่ดีมีแห้งกันไปไหมเนาะ
น้อย
อ่ะ ชื่อ อันปิ้งไก่ไปยังถึก
เนาะ
ไก่เขาแท้ ทำยังไงดิ
ยังบ่ได้กินข้าวบ่
เออ เอาแต่พี่น้องเพิ่นกินอะไรก็ยะ
อืม
เจ้าก็ท่านได้กินบ่โอ้เนาะ
ยังแหละ กินกาแฟแหละมันผัดบ่คึดยากเลยบ่ยัง
อืมอันบ่จะ
พูดแล้วบาดเพิ่นสิหิวอีกนั่น
เดี๋ยวมาซื้อไปนั่งอยู่ กินข้าวม่วงบ่ซื้อบ่
เอ อเกิดถึงว่าเบิ่งกันหามนี่
ฮะฮะ
เหนี่ยตายอีกเด้
เอาออกกันออกกันนะ
อีแต่ว่าบ่นะ
เท่าไรแม่
ซื้อซอย
ซื้อซอยซื้อซอยอยู่เท่าไรแม่
เจ็ดสิบ
ปิ้งเท่าไหร่
ฮะ
เจ็ดสิบ
ปอ
เอาแสนสามไปลูกสองโต
ปอ
จะได้สัก
ลดสิบพัน
ปอ
แสนเช้า
นักอยู่นึกว่าด้านสี่ห้าสิบอยู่นะ
อืม
เอาแสนเช้า
อ่า
สองโต
หืม
เอา
แสนเช้า
มันสิ
ซื้อซอยละ
บ่อยากได้ดำตัวนี่นะ
เออแต่โตก็เอาเอาหกสิบก็ได้
อ่าโอเคจ้ะเออพอฟังแน่ไปสิ
โอ้ยก็เอาเบิดก็เอากว่าลูกหละก็
โมมีโอ้พอได้กินได้ชื่อเนาะพอ
เอาไปเห็นเหนียวอยู่
เออ
เอา
ดิ
เอา
เบิดก็เอากว่าลูกหละก็
เอาตัวเดียวแม่เอาตัวเดียว อยากได้เบิร์ดอยู่กันเลย
หกสิบพันลูกหกสิบพัน
ข้าวได้แม่
เข้ากันมีดิเอาสิบพันพอบ่บ่พอแม่ไปจกให้
พอแล้ว
อ่ามาพอพอ
พอบ่
พอละ
สิบพันกีบเป็นเจ็ดสิบ
อ่ะ โดย อ่ะอิ่มจะบ่ถึก
ตัวใดก็
สิบพัน
เก้าสิบพัน
เอาอีกวะ
ไม่สิบพันมา
ไก่ยังนี่นะ
ไกลเลย
คนซื้อปิ้งไก่นะ
ไปลาดบ่
ปิ้งเท่าไรนี่นะ
หกสิบ
เอา
ป้าตัวหกสิบบ่นี่นะ
อืม
โดย
พันเลย
อุ้ยว่าเป็นนกอนากระจาบเพื่อนหน่อย
เอ้
ก็ตัวน้อยแท้คนขายก็ตัวใหญ่
เอารถให้ไปซะเอารถให้
ฮะ
รถให้
บ่ครับบ่เอาบ่
ไปว่าของแล้ว
เอาอีกบ่นี่ฮะเอาค่ะ
เอาเข่าแม่เอาเข่าเอาเดี๋ยว
เด้อเด้อเด้อ ขาเด้อแป๊บ
จ้าจ้า
ว่าว่าน้อยสิก็รุดให้เนาะ
ไก่ลาดไก่ลาดพี่น้องกันเนาะ
นั่นนี่นะไก่เนี่ยนั่นนี่
แต่ว่าพอดีกินนะ
ดีกิน
มันมันน้อย
มันอ่อนดิ
อ่อน ทางไหนฉัน
อยู่ลงเห็นเด้อพี่น้องตอนนี้เนาะ
เออ
เออ เอาเดี๋ยวจังหน่อยจึงสิถามพี่น้องเลยมี
โอ้ยพันหมื่นแสน
พอบ่ยามมีเนื้อสิถามหมู่คู่อยู่
แสนหนึ่ง เงินในเมียก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมีย นิดเบิดแล้วเหรอ
เติมให้เป็นล้านแล้วนะเมียน่ะ
บ่อย
มื่นสิได้ไปเสียค่าไฟฟ้าอีกเอ้ามื่น
ข่อยว่าข่อยสิติดอยู่เด้
มื่นนี่เน้น
มันบ่ไหวแฮงนะข่อยน่ะ สัญญาณ
ไปฮอดบ่
นะ
ฮอดบ่
จังหวะ
สายฮอดบ่
อ๋อเป็น
น่าสิฮอดนั่งคำฮอดจะเป็นกล้องเลยเนาะ
เดี๋ยวจะ
อืม
คอยอยากให้เจ้าไปถามตัวกล้องก่อน
ฮะ
อ๋ออยู่ในห้างนี่เลย
ขอบใจขอบใจเด้
แต่ขอโทษขอบใจแม่ขอบใจ
อ
เออมื่นนี่อยู่ห้าง
อายา
อันโตอันที่ว่าอันที่บ่เตียงแล้วว่าตัวเป็นกล้องเป็นกล้องอะนะตัว
อ่าได้ได้
คอยคอยสนใจตัวเป็นกล้องพุ่นคอยนะเพราะว่า มันก็มีค่าเท่าเก่า
แม่น
แต่ว่าเรื่องเรื่องตัวเสียเสียรถบบุญมายังไง
รถจะบอก
บ่รถเขาบ่ขี่ล่าง
<laughs> เพราะว่า
เราบ่ได้ล่างนี่
เออ
เพราะว่ามันมัน
ดีเดียวเลยเนาะ
อืม
แต่ว่าขออนุญาตมันมันมันเพไว้นะเนาะเบิ่งเนาะ ตัวตัวอันที่ว่าเป็นกล้องตัวโปรเตียงเว้านี่นะ
เออ
จังหวะ
มันใช้ซิมนี่
เพราะว่าของข่อยน่ะมันบ่มันมันมันสายบ่ฮอด ข่อยก็อยากได้คือกัน
นี่แหล้วข่อยสิไปถามเบิ่งอยู่
เออแต่ถ้าถามมันจะบอกข่อยเด้อ
ได้ได้ได้เพราะว่ามันมันยากแฮงเลยมันหลด
อืม
เจ็ดนั่นก็ยากสัญญาณน่ะโอ้ยขีดเดียว
อืมอืม
แล้วก็มีท่ออยู่เฮือนข่อยนะออกวิทย์เฮือนข่อยก็มีนะ
อืม
ข่อยละงึดอยู่นี่ <laughs> โอ้
บ่มันมันมันคล้ายๆสัญญาณมันแบบปลดเปาะมันปล่อยมันมันพุ่งขึ้นเทิงเด้
ยว่ะ สิแม่นเฮือนข่อยมันเฮือนอ้อมบ่ได้ประจัก
แม่น
โลดหาแล้วหาอีกข่อยน่ะ บางเทื่อผู้ใหญ่เพิ่นโทรมาก็นอนๆแอดๆได้บางเทื่อน่ะ
เออ บ่
โอ้ยคุยหยังบ่รู้เรื่อง
ก็ถือว่าคุ้มแล้วเพิ่นแถมให้สิบหกเดือน
อืม นี่แหละก็จังว่าจะ
น้ำ
ตอน
ถาม
ขึ้นเนาะ
ตอนตอนติดน่ะสองล้านปลาย
ถามหมู่คู่น่ะ สองสองล้านเท่าไหร่
สองล้านห้านี่มั้ง
สองล้านห้า
จักปีบัดนี้
สิบหกเดือน
สิบหกเดือนปีปลายเลย
ปีปลาย
คุ้มอยู่ได้เฮ้ย
คุ้มอยู่คุ้มอยู่
เออใครกูเฮาเติม
เพิ่นค่าค่ากล้องเพิ่นบ่ได้คิดได้คิดแต่ค่าเน็ต
อืม
เออเพราะว่าข้อยน่ะไปถามแล้วตัวอันนั่นน่ะมันบ่ได้แถวเฮือน
มันมันก็ดีอยู่แต่ถ้าว่าเราเพิ่มแม็กความแพงมันขึ้นก็แพงอีก
เออแล้วแต่เนาะ
แต่ว่าค่อยเออค่อยเอาแพ็กเกจที่ว่าพอดีใช้อะนะมันก็บ่ได้ชำรุดบ่ได้หยัง
อืม ไกลอยู่จ้ะ
มีแต่มาอันตัวเป็นกล้องอันใช้ซิมนะข้อยซื้อตัวนั้นมาใส่น่ะเพราะมัน มันปล่อยสัญญาณเบิดอะนะ
อืม
ว่าเราบ่ได้ใช้หยังมากมายนะ
แม่นแม่นอยู่เพื่อนบ่ได้
แม่น
โทรศัพท์บ่กี่เครื่องนั่นแหละ
ลูกกับเมีย
ติดกล้องก็ได้
เฮ้ยลูก
ติดได้สบาย
สบายเลยเนาะ
เออแต่บ่มีเงินซื้อกล้อง อยากได้อยู่จักสี่โตนี่
ติดข้างเฮือนเนาะ
เออ มีเงินก่อน ก็หยังก็คือว่า บ่มีไปเบิด
อ่า
ติดไปเบิดบ่
ติดขัดไปเบิดเดี๋ยวนี้
<laughs> สับสนไปหมดเลย
สับสนไปเบิดได้คนเงินบ่หลายนี่พอได้แต่เดินทางแบบ
อืม
อย่าเข็ดอย่างกันยากไปยัง
เฮ็ดหยังก็ยาก
บ่เฮ้ย สรุปแล้วเติมมันเฮามื้อนั้นเบิดเท่าใดเฮ้ย
มื้อนั้นนะ
มาลองไล่ลบคูณหารมึงดูฮะ
บ่ได้ไล่เลยก็ลืมเลย
บ่แล้วกันเนาะเนาะ
รอบแรกนี่
เอาว่าไงเฉพาะตัวอันนอกระบบนี่ก็เก้าแสนเนาะ
แม่น
อืมอืม
ตัวที่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปเก้าแสน
ตัวบ่ได้ถ่ายคลิปเลยเก้าแสนพี่น้องเอ้ย
เก้าแสน
แล้วรอบแรกนี่เขาจำบ่ผิดนี่มันมันตกอยู่แปดแสนปลายบ่
แปดแสนสามสิบที่ว่าเอาขึ้นเมื่อขึ้นนี่
แม่น
แปดแสนสามสิบตีแล้วเป็นกลมไปอันแปดแสนก่อนเนาะ
แปดแสน
เอ่อไล่มึงดูเถอะ ลองคร่าวๆมึงดูฮะ
แสนบ่
รอบรอบสองหก
ไล่มันก่อนไล่มันก่อน
แปดแสน บวก
หก
หกแสนเนาะ
โดย
หกหรือเจ็ดบ่
รอบรอบสามเจ็ดบ่
รอบสามเจ็ดเนาะ
รถสามแม่นเจ็ดเจ็ด
แม่น เอาเฮ้ยไม่ออก
รถสามเจ็ด
อืม
รอบ
ล้านสี่ได้นี่
เออ
รอบรอบสี่นี่เขาเติมอยู่ใช่ปะ
อืม รอบรอบสองรอบนี่ล้านสี่อันตัวนั้นเด้เจ็ดแสนบ่ตัวละรอบรอบสามน่ะ
รอบสี่ที่รอบสี่
บ่ค่อยหาก็ได้สองรอบหนึ่ง
บ่
อืม รอบสามเจ็ดบ่
รอบสาม
รอบสามนี่เขาเติมไปใช่
น่าจะเจ็ดนะ
เด้อ
มันอยู่ประมาณนี้แหละ
ก่อนก่อนอันที่ว่าเขาเขาเติมรอบช่องนี่ตัววนวนมาเปลี่ยนยางรถบ่เตียงเนาะ
ปตท
อ่า
อ่า
ปตท
แม่นอยู่ปตทฮัน
รอบสาม
แล้วก็รอบสามนี่มาเติมอยู่เมืองหงสา
แม่
อ่า
เมืองหงสานี่ ไปก็
เจ็ดบ่เจ็ดหรือหก
น่าจะเจ็ดนี่แหละ
บ่มีหรอกหกนะ
นะมีแต่เจ็ดเนาะ
เจ็ด ตอนนั้นเพราะว่าน้ำมันมันกำลังบืนเด้
อ่า
หน่อย
อ่ะเจ็ด
เจ็ด
มาบวก เธอเธอสี่บ่เธอสี่นี่หก
บวก หกบ่
สี่กับหกว่ะ
หก
อืม
สี่นี่อยู่อันมือเขาเดินทางจากภูดอยว่ะกับภูดอยเนาะ
แม่นบ่
เห็นป่ะ
สองล้าน
แม่นแหละหกอันอยู่ปตทมาคนยิงออกเด้
อ่า
ห้าในรอบที่ห้าในโต ใช่ปะ อยู่อยู่บ้านบริยังบ่ได้เติมบ่
นี่เอามาเติมอยู่กับภูดอย
ห้าห้านี่มาเติมล่าชุดนี่
บัดนี้ ห้านี่ตอนเขากลับมาแล้วนี่
ห้านี่เติมล่าชุดนี่แม่นแม่นโตเฮาสิวนมา อ่าสิเข้าโรงพยาบาลนี่
แม่น
อยู่วังปตทตึกใหญ่นั้น
แม่นแม่น
ที่ตั้งเจ้าใต้คลิปมันเด้
แม่นแม่นหกบ่นี่แก
อ่า ตอนนั้นหกเนาะ
หกคือกัน
อืม
หก
ลืมเลยต้องเบิ่งในคลิปนี้
เอ่อต้องเบิ่งในคลิปอันนี้ก็เข้าไปชื่อ
แต่ แต่ที่จริงเขาต้องเอาบินนะ
แม่
แม่น
หลักจริง
บัดนี้นอกระบบบัดนี้
มีต้องมีเนาะ นอกระบบก็ตีไปประมาณเก้าแสน
เก้า
อ่าโอเค สี่ล้าน อันนี้ตัวเลขกลมๆได้ปลายไว้ได้ได้นี่
แม่น
ตกอยู่เกือบห้าล้านบาท
สี่ล้านสองแสน
อืม น้ำมันพี่น้องเอ้ย
อยู่อยู่อยู่ราวๆห้าล้านนี่แหละ
อ่า
อยู่ลาวหาละ เพราะว่าปลายเฮาบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะว่ามันก็บ่จื้อปานใด
ถือถือว่า ยืนถือว่าประหยัดได้เลยนี่
อืม อยู่ราวห้าล้านนี่แหละ
แม่น
อืมประมาณนี้แหละ
เฉพาะค่าน้ำมันเด้
โดย
ยังบ่ได้เกี่ยวกันในอื่น
ค่าอยากค่ากินค่าห้องบ่บ่เกี่ยว
เกี่ยว
บ่เกี่ยวกันนะพี่น้องเอ้ยอันนี้อะไรเพราะมันสิเด้
ต่างหาก โดย
อันตัวอันข้าวของข้าวหยังเฮาต่างหากนะข้าวอยู่ข้าวกินเนาะนี่เนาะ
แม่น
เออ
ถือว่าเบิด หลายเติบอยู่
ได้แต่ก็ต้องขอบคุณขอบคุณขอบใจขอบคุญขอบคุณเนาะทั้งผู้ใหญ่ใจดีและก็ทั้งหมู่คู่
โดย
ที่ต้อนรับเป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นทางใดก็ตามพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ติบ่ได้เตียนพี่น้องเอ้ยดีเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เออเพิ่นก็ต้อนรับ บ่ถ้าเพิ่นมาเฮาบ่รู้ว่าสิต้อนรับเพิ่นได้ดีอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไก่นะก่อน
ไกลนะ
เรียบเห็นไม่ไก่
เออ เอาโอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ทางบ่ยาวเองขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องเด้อแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย เดินทาง
เออเดินทางพี่น้องเอ้ยคือเก่า
คือเก่า
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายด
ยกคือเก่า สบายดีเด้อพี่น้อง
ี